สวัสดีครับเนี่ยเรื่องปลาไหลเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมยกลำมานะครับ อันนี้เนี่ยพอดีเลยร้านค้าก็โทรสั่งมานะครับห้าโลนะครับ อันนี้ยกมาแล้วนะครับ เนี่ยดูดูแล้วก็ประมาณได้ประมาณสองโลกว่านะครับ เออเนี่ยครับ เนี่ยรู้สึกว่าได้นะครับปกติผมก็ใส่ทุกวันนะครับเนี่ยดูดูแล้วก็จากสายตานะครับ ประมาณสองโลกว่านะครับ เนี่ยร้านค้าก็สั่งมาห้าโลอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้เอาอันนี้ไป ล้างก่อนแล้วก็ขังไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับที่เตรียมไว้นะครับตั้งแยกตั้งหากนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มีตายนะครับนี่รู้สึกว่าน่าจะอากาศเย็นนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเทให้ท่านดูนะครับ สามตัวนะครับ ยังใหม่ๆนะครับปกติผมใส่ทุกวันนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยครับตายนะครับสามตัวนะครับ กำลังอ่อนๆนะครับใหม่ๆเลยครับ เนี่ยอันนี้อันนี้เจาะนะครับตัวเกลืออันนี้ก็ช้อนนะครับเนี่ยช้อนนะถ้าถ้าเก็บหอยได้ตัวใหญ่ผมจะแค่เอาแต่เนื้อนะครับ แล้วก็ใส่ที่เดิมนะครับ เนี่ยครับสามตัวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ได้ทำกับข้าวนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยสามตัวนะดูดูแล้วน่าจะประมาณโลหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ชั่งน้ำหนัก มาชั่งดูด้วยนะครับพอดีร้านค้าก็สั่งมาห้าโลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับดูวงบอปูนนะครับที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็หอยเชอรี่นะครับผมก็มันเหลือนะครับเวลา เนี่ยครับ นะครับเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักดูนะครับนี่ครับ หลังจากเอาปลาไหลไปปล่อยขังเรียบร้อยแล้วแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูนะครับ นี่ครับ ประมาณหนึ่งโลสองขีดนะครับเนี่ยนะผมเขย่าดูนะครับ สองขีดนะหนึ่งโลสองขีดนะครับ นี่ครับ เนี่ยปลาไหลผมก็เอาไปขังวงบอปูเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ไปจับ ปลาไหลส่งให้ร้านค้านะครับ เดี๋ยวจะชำแหละอันนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ผมเตรียมไว้เพราะว่าปลาไหลต้องแยกไว้ต่างหากนะครับอันนี้อันนี้เนี่ยผมจะเปิดน้ำมันจะจับให้ร้านค้านะครับ นี่ครับ ก็ขังไว้นี่ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ นี่ครับ ผมหาทุกวันนะครับ เนี่ยได้ทุกวันนะครับ ตะกี้เนี่ยครับผมก็ใส่ไว้แยกต่างหากนะครับ อันนี้มัน อันนี้ผมเลือกไซส์เฉพาะที่ร้านอาหาร ต้องการนะครับถ้าใหญ่ๆแบบสามตัวตะกี้นะร้านค้าไม่เอานะครับมันใหญ่เกินนะครับ เลยผมก็เลยทั้งเลยจับแยกแยกไว้ต่างหากนะครับ นี่ครับ อันนี้นะผมเปิดน้ำให้ระบายออกนะปจะได้จับนะครับจะไปส่งนะครับ ผมหาปลาไหลทุกวันอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ปีใหม่ด้วยนะครับใกล้จะปีใหม่นะครับผมเลยต้องหาไว้ขังไว้เยอะๆนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมันไม่พอนะครับมันจะหมดก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเดี๋ยวจับก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเนี่ยเปิดน้ำล้างไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็จับแล้วก็ไปส่งนะครับ ห้าโลนะครับ นี่ครับใสดูใสก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะถ้าตัวใหญ่ๆสองตัวโลสามตัวโลผมก็แยกต่างหากนะครับ นี่ครับเนี่ยใสขนาดนี้นะครับร้านอาหารต้องการนะครับขนาดนี้นะครับ นี่ครับผมไปส่งเรียบร้อยแล้วแล้วผมกลับมานะครับที่ผม สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและได้ทำกับข้าวตอนเที่ยงนะครับ นี่โอเคเลยนะครับ เนี่ยสามตัวนะครับ โลกว่านะครับเอาเอาแค่ว่าแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ